คนวันนี้อยู่กับพี่นานา วันนี้เราจะมากินมะม่วงค่ะหรือเรียกว่ามะม่วงน้ำปลาหวาน ไม่ใช่ค่ะ มันคือมะม่วงแท้ๆค่ะ
มาให้น้องกิน
มะม่วงใหญ่ๆค่ะ นะนี่นะคะมันอย่างนี้แล้วก็ มะม่วงอร่อยจังอะ ฝีมือไม่นานๆนะคะ อร่อยมากที่สุดแล้ว แล้วนาวาก็ยังมากินด้วยค่ะสวัสดีค่ะผู้ชมอ่ะทำไมมีแต่แขนผม ทุกคน ฮะ
นั่งให้ดีเออจำดิเลยปะไปจำน้องด้วย
ไป ห้ามไปเจ็บ
ให้น้องกินน้ำเนี่ย น้องก็อยาก
น้องอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานมาจุ่มน้ำปลาหวานเลย น้องว่าห้ามจุ่มปลาหวาน
เอาว่าไม่จิ้มแม่จิ้มให้
เดี๋ยววันนี้แล้วก็
ฝีมือเสียบน้องก็อยาก
คนเราจะสอนวิธีกินให้ จิ้มแบบนี้ ก็ จิ้ม
อืม ไม่จิ้มให้
ส้มจีเหลียวมาแล้ว
สุด
หมายถึงว่ามะม่วงทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้มันส้มขนาดนี้ แม่ น้ำปลาหวานมันอร่อยมาก คือกับมะม่วงเปรี้ยวกิน A C B 5แม่แกหนูตัวหน้าหัวเราะอะไรขนาดนี้ มะม่วงเปรี้ยวรับไม่ได้ เดี๋ยวกับช่องพี่นานา พี่นานาพากินอร่อยพากินอ่ะคือไม่ใช่พากินหรอกนะพากินอร่อย